ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองไทยเดิม เอ้ย Thai Dream City ที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลปากจั่น จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบระดับจังหวัดที่ได้รับรางวัลมากมาย เพราะกำนันเจ้าของที่นี่เขาแบ่งพื้นที่ทำการเกษตรขนาดเล็ก ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยใช้หลักเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่แบ่งพื้นที่ออกเป็น สี่ ส่วนหลักๆ ด้วยกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีตัวแทนเด็กยุคใหม่ที่จะมาเล่นรู้จากประสบการณ์จริง มาเป็นเกษตรกรตัวจิ๋วที่จะมาทำภารกิจให้ครบทั้ง สี่ ด่าน เพื่อที่จะแลกเป็นไอเทมสุดพิเศษไว้สร้างแลนด์มาร์คและนำมาแลกเป็นของขวัญจานพิเศษในวันนี้นั่นเองค่ะ จ้าเอสวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีครับ
นี่คือแบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สีเขียวไม่เฟี้ยวได้ไง ชมพูแจ๋วจี๊ด
นี่ รู้ไหมคะว่าวันนี้เรามาที่นี่เราจะมาทำอะไรกันบ้าง
ทำอาหารทำอาหาร
ทำอาหาร
ตกปลา ปลูกข้าวครับ ปลูกพริก ปลูกมะนาว ปลูกต้นมะพร้าว ปลูกมะม่วง
อืม
ปลูกต้นกล้วย
รวมๆที่น้องๆตอบเมื่อกี้เป็นอาชีพอะไรคะ
เกษตรกรครับ
แล้วเราได้เคยลองเป็นเกษตรกรที่ไหนกันบ้างคะ
ในเกมครับ
อืม ปันปันเคยเป็นเกษตรกรในเกม วันนี้เนี่ยเราจะยกเกมมาสู่ชีวิตจริงค่ะน้องๆ งั้นไปลุยกันเลยกับด่านที่หนึ่งค่ะ
ไปเลย
ไป ด่านแรก ด่านนาร่าเริง คือการจัดการพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำนาปลูกข้าว เพื่อเป็นอาหารในครัวเรือนตลอดทั้งปีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ เรามาดูแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่กันนะครับ วันนี้
ค่ะ
เรารู้ไหมว่าตรงนี้คือแปลงอะไร
แปลงข้าวครับ
รู้ความสำคัญของข้าวไหมว่าข้าวเนี่ยคือแหล่งอาหารหลักของคนไทย ถ้าเราบริหารจัดการดีๆเนี่ยเราจะมีข้าวกินตลอดทั้งปี แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
กว่าข้าวมันจะสามารถเกี่ยวได้ เราต้องทำยังไงกับมันบ้าง
ดูแลรักษา
ดูแล
ตัวช่วยก็คือหุ่นไล่กาที่กำนันกำลังทำอยู่นี้ครับ พอนกกานกอะไรมาเห็นก็เขาก็จะคิดว่ามีคนเฝ้านาอยู่อะไรนี้เขาก็จะบินหนีไป
เพราะฉะนั้นหุ่นไล่กาเนี่ยนะคะน้องๆก็จะเกี่ยวข้องกับด่านแรกของเรา เดี๋ยวพี่ปั้นจะให้ทั้งสองทีมนะคะ เป่ายิงฉุบกันเพื่อที่จะเลือกตัวช่วยพิเศษในการสร้างหุ่นไล่กาค่ะ ใครที่เป่ายิงฉุบชนะค่ะ จะได้รับไปเลย เสื้อลายดอกค่ะ เอา ยันยิงยาวปากกาเป่ายิงฉุบ
ยาว เป่ายิง
แพ้แพ้
<laughs> ขอมอบอันนี้ให้กับทีมผู้แพ้ก่อนนะคะ และมอบ เสื้อตัวที่พี่ปั้นชอบที่สุดให้กับทีมผู้ชนะค่ะ ระวัง ไป เริ่มแล้วค่ะ
หยิบไม้ก่อน
หมุนแล้วเฮ้ย เป็นไม้แบบนี้ป่ะ
ไม่ใช่อุ้ย
นี่ประมาณนี้เลยเพื่อน มาช่วยเอ็มมัน
แล้วทำไมตัวสั้นจังอ่ะ
ตัวสั้นๆเลยดิเด็กไงเด็กไล่นกเคยได้ยินเปล่า เนียนต้องเลย
เออตรงนี้แหละ
เออแล้วเสื้อจะใส่ไงอ่ะ ชิบหาย โอ้โหล้มไปเลย อ้วน เฮ้ยมัดแน่ๆนะเดี๋ยวโลมเดี๋ยวล่วง
ทำไมไม่มาส่งทบมาส่งทบ
กันไกลกันไกล
อยู่นี่อยู่นี่
กันไกลไหม กันไกลไหมตัดตัดเออได้ไอ้นี่ยังมัดติดกับมันนี้ยัง
ยังเอาอย่าลืมหมวก
ไอ้หมวกด้วย ไอ้หมวก เอ้ยอ้าวแล้วหมวกหมวก ลืมใส่หมวกเอาเอาขึ้นไป เสร็จแล้วครับ
นี
มาลองใกล้ๆเทียบกั่นก่อน ชมพูนี่ก็จะได้วัตถุดิบแบบไม่ค่อยอำนวยนะ เพราะว่าเป็นแขนสั้นก็จะเก็บฟางได้ไม่เยอะนะ ก็จะดูแบบแหว่งๆหน่อย ให้แปดแล้วกันตัวนี้ได้แต่ใช้งานได้ครับ
อืม แล้วทำไมถึงทำตัวสูงกว่าเพื่อนนะครับ
กลัวไม่เห็นมองไม่เห็นกลัวนกมองไม่เห็น
ไว้ปักดินครับ น่าสนใจค่ะ
คือเป็ด
และฝั่งนี้สีเขียวจะไม่เฟี้ยวได้ยังไงคะ
สีเขียวเนี่ยนะครับก็อาจจะ ได้เปรียบวัตถุดิบเนาะเพราะว่าได้แขนยาวมาก็จะเก็บฟางได้ดูแบบคนตัวใหญ่เห็นชัดแต่ต่ำไปนิดนึงเพราะตามหลักแล้วต้องสูงกว่านิดหน่อย
แขนยาว นี่
ถ้าเอาไม้มาต่อนี่ก็ใช้ได้ถือว่าสวยเอาไปเก้าคะแนนเนาะ
อื
นะ
ม
ถือว่าใช้งานได้ดีครับ เดี๋ยวลองไปปักตามคันนาเนาะ
เฮ้ยฟางเราตกด้วยนะ
ลองดู
นี
นี่เข้าคนแล้ว
่ ปักได้จริง
นี่ อะ
นี
เตรี่ยมอ่ะ
อันนี้แบบแบบแบบนั่งเฝ้าไง
โชว์ โชว์
ดูจากหุ่นไล่กาแล้วก็สามารถปักได้ทั้งสองทีมนะคะปรบมือให้เจ๊งหน่อย อืมแต่จากโครงสร้างแล้วนะคะทีมที่ได้คะแนนหนึ่งคะแนนคือทีม
สีเขียวไม่เฟียวได้ไง
สีเขียวจะเขียวได้ไง
เพราะฉะนั้นก็รับไปเลยนะคะไอเทมแสนพิเศษนั่นก็คือฟางเอาไว้สร้างแลนด์มาร์กนั่นเองค่ะน้องๆ
นั้นกำนันขอแถมข้าวสารอีกห้ากิโลเอาไปหุงกินครับ
ไปค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับด่านที่สองกันนะคะจะเป็นอะไรเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
เย้
ไป
เดินไป
ว้าย
ด่านที่สองด่านพืชพาเพลินคือการจัดการพื้นที่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพรเพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน หากมีมากก็นำไปขายสร้างรายได้ในครอบครัวค่ะ ที่เขาแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนแบบนี้เนี่ยน้องๆคิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
มีข้าวกิน
กิน
มีข้าวกิน
แล้วมานี่มีมีอะไรกิน
มีผัก
ผักกิน
อ่า
ค่ะ งั้นฟังภารกิจที่สองให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ปลูกต้นกล้านะคะ ทดแทนกับพืชผักผลไม้ที่เราจะเก็บไปเพื่อที่จะทำอาหารค่ะน้องๆ เป่ายิงฉุบชนะได้กระถางใหญ่ เป่ายิงฉุบแพ้ได้กระถางเล็ก ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ผู้ชนะได้อันใหญ่
<laughs>
<laughs> ผู้แพ้ได้อันเล็กค่ะ
เฮ้ยเอามา โอ้
เอาขั้วขึ้นฟ้า
เริ่มพร้อมกัน
สามสองหนึ่งกดค่ะ ไป ระวังโดนมือเพื่อน
โอ้ย มันก็ไอ้นั่น
มันทะลุ เฮ้ยเอากระถางเดี๋ยวดินออก
การเอาออกเราต้องบีบตูด
ปิดจุดแล้วดึงต้น
ขึ้นมาใช่
ต้นนี้ต้นนี้สมบูรณ์มีสองต้น
ได้ได้ได้
อีกเลยอีกมาดิมาดิมาดิ
กดแล้วกบ
เอาอีกสักต้นหนึ่งไหม ต้นเล็กประดับหน่อย อันนี้มันต้องขุดลึก
อาดินน่ะ
มา
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ตรวจกันเลยดีไหมคะพี่กำนัน
ได้ครับไหนอธิบายหน่อย
ลืมเอ่ออันนี้
พริก
พริก
พริก อันนี้มะเขือ
มะเขือ
อันนี้มอ
นี่มะฮะ
อันนี้คือทำถูกนะเพราะว่าเป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่านะครับเพราะว่าเราเนี่ยเห็นไหมมีพื้นที่ว่างเนี่ยเราก็เอาแซวพืชผักลงไปเนี่ย
มาดูที่กระถางจิ๋วกันบ้าง ปลูกอะไรยังไงบ้างคะ
ปลูกพริกกับมะเขือครับ
ปลูกพริกกับมะเขือ
ด้วยความที่ <coughs> พื้นที่เขามันน้อยนะครับจำกัดเราก็ปลูกเท่าที่มีเนาะแค่อาจจะไม่ครบวงจรเนาะ
เพราะฉะนั้นด่านนี้ด่านที่สองพืชพาเพลินของเราทีมที่ได้คะแนนคือทีม
สีชมพูเจ้าจี๊ดครับ
เย้
มะละกอกับกล้วยในส่วนของนั้นไปเก็บกันได้เลยตามสบายเลยเชิญเลยครับผู้ชนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไป
สีเขียวไปช่วยเพื่อนด้วยได้ไหมคะ
ไปช่วยได้แบ่งกันได้แบ่งกันได้แบ่งกันกิน
ได้ครับ
แล้วมาดูนี่นะเพื่อน แอมจับไว้ดิ มาไป
ด่านต่อมา ด่านสุขสมดุล คือการจัดการพื้นที่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ และโรงเรือนอื่นๆ
อ่าเด็กๆสังเกตไหมทำไมเราถึงทำที่เลี้ยงไก่แบบเหนือน้ำลอยน้ำ
ทำไมล่ะครับ
เวลาไก่อึปลาได้จะกิน
ใช่ถูกต้อง
อืมเป็นอาหารให้ปลาได้ด้วย แล้วก็เป็นการกำจัดมูลสัตว์ไปในตัวด้วย
ใช่ครับ ได้
เป็นไงมีประโยชน์ไหมคะ
มีครับ
มี ด่านนี้เนี่ยกติกาง่ายมากค่ะ พี่ปั้นจะมีหม้อจุ่มวิเศษค่ะ
ว้าย
ในนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่จะช่วยน้องๆในการเก็บขี้ไก่ได้ ซึ่งพิเศษตรงที่เราจะช้อนจากก้นไก่เลยค่ะวันนี้ นี่ใครที่ได้ไวที่สุด ทีมนั้นจะเป็นทีมที่ชนะ
โอ
ยันยิง้ยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงจุกเอ้
เลือกหม้อไหนครับ เอานี้อย่าเพิ่งเปิดนะถือไว้ก่อนนะอ่ะสาม สอง หนึ่งเปิดค่ะ
เย้
อ้าวมอบอุปกรณ์นะคะ
ค่ะ
ขอให้โชคดี
ใครจะตักตักเลย
สาม สอง หนึ่งไปค่ะ
อย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวตกน้ำ ตัวนี้ตัวนี้ ฮีมาดิฮีมาดิค้างไว้ค้างไว้เลย
นี่อีกใกล้ๆหน่อยนี่นี่นี่
ต้องตูดถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไก่จ๋าอื้อลงมาหน่อยได้ไหม อื้อลงมาหน่อยได้ไหม
กว่าจะขี้ต้องต้องทำอย่างนี้นี่ ไป
ได้ยัง
ได้แล้วครับ
ไหนขอดูหน่อย
เร็วๆเลย
โอ้ใช่เลยผ่านครับเรียบร้อยได้
นี่เท่ากับว่าทีมนี้ได้แล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะทีมสีเขียว
ไม่เป็นไรครับเพื่อนได้แล้วแล้วเราใช้ของเพื่อนได้
ซึ่งขี้ไก่อันนี้จะเป็น item ลับในการสร้าง landmark ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวกำนันจะให้ตะกร้าไปเก็บไข่กันนะครับเก็บมาให้เต็มเนาะเดี๋ยววันนี้เอามาทำประกอบอาหารกัน
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ไป
เยี่ยมมา
ให้เต็มเลย
ไปไปไป ขอบใครนะโอเค เก็บมากิน
และด่านสุดท้ายด่านน้ำชุ่มฉ่ำเย็นคือการเก็บกักน้ำในฤดูฝนแล้วนำมาใช้เพาะปลูกในฤดูแล้งใช้เลี้ยงสัตว์น้ำและพืชน้ำต่างๆ
ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนาะมันก็จะเป็นบ่อปลานะครับที่เราเห็นในประมาณสามไร่กำนันเนี่ยเอาปลามาเลี้ยงเนี่ยประมาณหลักแสนหลักล้านตัวซึ่ง อาหารเนี่ย วันหนึ่งอ่ะกระสอบสามกระสอบเนี่ยไม่พอแน่นอนเราก็เลยเอามูลไก่ที่เรามีเนี่ยเอามาทำเป็นแซนด์วิชปลาให้เกิดประโยชน์รู้ไหมแซนด์วิชเนี่ยเอาไว้ให้อะไรกินไม่ใช่คนกินนะ
ปลา
อ่าถูกต้องก็เดี๋ยวเราจะเอามูลสัตว์เนี่ยไปใส่ในแซนด์วิชที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็เอาฟางใส่ประมาณศอกหนึ่งแล้วก็ย่ำแล้วก็เอามูลใส่ไปประมาณ ห้าถึงหก ชั้นแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ยุบเมื่อไหร่เราก็เติมไปทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้ปลาของเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีอาหารกินตลอดครับผม
เพราะฉะนั้น item บางส่วนที่เราสามารถดึงมาใช้ได้ในการทำแซนด์วิชปลา มีอะไรบ้างคะ
มูลไก่ มูลวัว แล้วก็ฟาง
ถูกครับผม
งั้นเรามาเริ่มสร้างแลนด์มาร์ค ลุยค่ะ
เอาเลย
เยี่ยมนั้นเฮ้ยเอา
เอาเอามูลสัตว์ก่อนเอา เออจะได้ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินเยอะเราอยู่ตรงนั้นแหละเลยอยู่ตรงนั้นเลย
ไอ้ปัน ปัน
ยาก เหยียบเลยเหยียบให้ยุบเลย
แลนวิเซ็ตยังพี่บ้าพี่บ้าพี่บ้า
สนุกมากเลยครับ
ยากหรือว่าง่าย
ยาก
ภารกิจในด่านนี้ถือว่าสำเร็จไหมคะพี่กำนัน
สำเร็จครับ แล้วของรางวัลสำหรับเสร็จภารกิจนี้นะครับเดี๋ยววันนี้กำนันให้ปลาเนื้ออ่อนจากบ่อกำนันสดๆเลยไป
เมื่อกี้ที่เราทำภารกิจกันมาใช่ไหมคะน้องๆสำเร็จครบแล้วเราก็เลยได้รางวัลจากพี่กำนันเป็น
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนค่ะพี่กำนันบอกว่าให้มาหาคุณลุงค่ะ
ลุงคะทำไมที่นี่มีปลาเนื้ออ่อนครับผมเห็นแต่ในคลองครับ
ปลาประเภทนี้มันเป็นปลาที่ตอนนี้หายากมันจะอยู่น้ำที่ไหลถ่ายเทไปมาที่แม่น้ำบ่อบึงใหญ่ๆที่นี่มีเพราะว่าบ่อลุงเนี่ยมันใหญ่ ประมาณหกไร่นะและลึกลึกประมาณสิบ สิบเมตร แต่เราก็เลยเลี้ยงไว้อนุรักษ์เพื่อเป็นการศึกษาด้วย หรือเอามาผลิตเป็นอาหาร ที่จะจำหน่ายอะไรเงี้ยได้นะครับ เดี๋ยวลุงจะจัดให้แต่ต้องลงไปตักกัน
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่า
ค่อยๆเดินนะทยอยทยอยเดิน
เอาตัวเล็กไปก่อนเรื่อยอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
มันจะมีปลานิลหลุดไป
กระโดด ไม่แสดงว่ากระโดดเก่งแน่
อ่า
เอ๊เราได้ปลาเนื้ออ่อนแล้ว
ผลจากการที่เราแบ่งพื้นที่ในการทำเกษตรแบบใหม่ ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน ทั้งมีข้าวมีปลามีพืชผักต่างๆมากมาย อย่างที่น้องๆได้นำวัตถุดิบจากในสวนของพี่กำนันมาให้คุณยายชด มือหนึ่งด้านการครัวของชุมชนมาสอนพวกเราทำของอร่อยกินกันค่ะ
นี่ไว้ปรุงเครื่องแกงผัดพริกปลานะฉู่ฉี่ปลา
ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะคะแล้วฝั่งนู้น
ผัดมะละกอค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยดีไหมคะทุกคน
อ่า จะได้ไม่ติดกระทะใส่อีก
นั่นแหละ อุ้ย
อันนี้ผัดจนให้มันเหลืองใช่ไหมคะ
ให้เหลืองให้เหลืองหน่อย
ของเราได้กินไหม น่ากินมาก
น่ากินมาก
น่ากินแต่ตอนนี้ร้อนหน้าแล้ว
มาฝั่งเราก็น่ากินเหมือนกันเดี๋ยวจะตักขึ้นแล้วนะคะ เราจะเสด็จน้ำมันก่อนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวค่อยตัก
น่ากินอ่ะ
หน้าตา
แน่ใจ
ในใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปไป อ่า
ต่อไปก็จะถึงขั้นตอนการทำน้ำแกงฉู่ฉี่นั่นเอง
อันดับแรกครับ
อันนี้จับ
ใส่พริกแกงครับ
อ่ายังไม่อ่ะหนูเดี๋ยวตักใส่
กะทิ
กะทิใส่โบ๊ะแล้วแล้วหกเดี๋ยวโอ้ยหยด ต้องเคี่ยวให้หอม
การตักน้ำปลานี่เป็นแบบความสามัคคีอย่างหนึ่ง
อ่าใส่ไป
แล้ว
น้ำตาลครับ นี่ใบมะกรูดทางนี้
มันเริ่มหนืด
เอามาวางแล้วก็ตักราด
ใช่ ราดได้เลยค่ะ แต่ระวังนิ้วเพื่อนนะ
มือคานากิ โอ้โหเขียว
ร้อนไหมครับ
ไปถึง
ไปแล้วครับ
ไปถึงหัวมันไป
ถ้าร้อนบอกนะ
ต่อไปเราจะโรยพริกนะครับ
น่ากินมาก
เย้
ไหนมีอะไรบ้างคะ ไล่มาจากทางนู้นเลยค่ะ
ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนซูซ่า
แต่เราได้ปลาเนื้ออ่อนมาเยอะมากเลยเนาะ แล้วก็เป็นปลาเนื้ออ่อนสดๆ ก็เลยนำมาทอดกระเทียมด้วย น่ากินไหมครับ
น่ากินครับ
แล้วฝั่งนู้น
ผัดมะละกอซุกซนสามซ่า
<laughs> มีท่าด้วยเขามีท่าด้วย แล้วก็ที่อยู่ในหม้อก็คือ
กล้วยบวชชีบวชชาติหน้าค่ะ
กล้วยบวชชีบวชชาติไหน
บวชชาติหน้าเราได้กินชาติไหนคะ
กินชาติหน้าอีกทีหนึ่งค่ะ
อ้าว <laughs> นี่ครบเลยนะคะ ทั้งคาวทั้งหวาน ซึ่งวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยเราก็ได้มาจากการที่เราทำภารกิจอย่างตั้งใจใช่ไหมคะทุกคน
ใช่ครับ
งั้นตอนนี้เหลืออีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลย นั่นคือ
กิน
ถูกต้องค่ะ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปกินพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
เอาไหนก่อน
ตักเร็วเปิดเลย ขอเป็นช้อนกลางเลยครับผม
แอมให้ ให้พี่อ๋อมให้พี่อ๋อม
ตับตับนี่น้ำน้ำยังไง น้ำ
แอมได้ตัววีที
มีความเผ็ดๆนัวๆค่ะ
อืม
ส้มตำค่ะ
อร่อย อะไรนี่ของตัวกินนิดเดียว เนี่ยใครอ่ะ
อ๋อม
หวานนะ
ได้ มันไม่หวานมาก
เป็นไงแก้เผ็ดได้ดีไหมคะทุกคน
ดีครับดีครับ
เกมจบแล้วพวกเรา
แฮ
พวกเราอะไรบ้างนะคะ
เย่
พวกเรา
เจ๋ง
พวกเรา
แจ๋ว
เออ
จุก happy
เฮ้
เย้ เกษตรทฤษฎีใหม่ไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่มีสวนเท่านั้นนะคะ แต่คนในเมืองอย่างพวกเราเนี่ยก็สามารถปรับใช้ได้ค่ะ เริ่มจากพื้นที่เล็กๆก่อน อย่างเช่นระเบียง การปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ พริกกะเพราแล้วก็นำมาทำเป็นอาหารกินเองแทนการสั่งแอปเนี่ยก็ช่วยให้ประหยัดได้มากขึ้นแล้วค่ะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน แล้วค่อยๆ ขยับขยายไปเรื่อยๆ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงในแบบของเราได้แล้วค่ะ
บ๊ายบาย หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ โอ้ย